บาทถือว่าสวย ก็ถือว่าสวยมา ท้ายพายุแล้วขอเถอะมา2บาทยังไงลูกพี่ นี่แน่คูณ9โอ้โหสุดยอดว่ะปึ้ง325บาทจ้า จึ้งว่ะมา50สตางค์ว่าไงต่อลูกพี่ ดอกนี้คูณ10 ปึ้งโอ้โหคูณ 10 มารัวๆ 330ถือว่าสวยมา
โมปังกันตรึมบองนึงรองทำนอง เนียงเนอเล่นสกาเนอเนอเนียงเนอเมื่อบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกก
รัว เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
กราบสวัสดีจ้าวันนี้ก็กลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ฟิล์มมีเกมดีๆมาแนะนำนะพี่ๆนะนั่นก็คือเกม Cruise Royale นั่นเองนะจ๊ะวันนี้พี่ Cruise Royale ของเราจะแจกดีแจกหนักแค่ไหนนะจ๊ะจะได้กำไรหรือว่าจะได้กำหมัดนะพี่ๆนะมาขอเริ่มเลยละกันนะจ๊ะไม่รีรอวันนี้มาพางบมา647 บาทนะจ๊ะตกได้ bet 10นะ bet เบาๆไปก่อนนะจ๊ะหมุน auto ยาวๆไปเลย10หมุนนะจ๊ะไหลนอกไปก่อนนะพี่ๆนะ มาจะได้กำไรบ่นี่วันนี้มาอีกแล้ว5 บาทว่าไงต่อลูกพี่ดอกนี้ต่อ10มาปึ้งไม่จ่ายครับยังไงดอกนี้นี่แน่ไม่จ่ายมาอีกแล้ว1 บาทว่าไงต่อลูกพี่ นี่แน่มาอีกแล้ว1 บาทยังไงลูกพี่สเกตุงสเกตุยไม่ลงครับ จ่ายน้อยว่ะ ว่าไงต่อจ๊ะมาดิครับ5 บาทยังไงดอกนี้ ยังไงจ้าดอกนี้ไม่จ่ายว่ะโอ้โหจ่ายน้อยจ่ายน้อยซะเหลือเกินลูกพี่เอ้ยหนักๆหน่อยดิขอหนักๆหน่อย bet ก็ bet แรงๆหน่อยดิ เอ้ยไม่ใช่ดิคูณต่อคูณดิไอเราก็พูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้วประเด็นอะ มาจะมาไหมดอกสุดท้ายท้ายพายุไหมมา2 บาทมาน้อยว่ะ นี่แน่มาดิครับยังไง จะมาอีกไหมไม่ค่อยมาว่ะโหจ่ายไม่ค่อยจ่ายเลยนะพี่ๆนะแรกๆอาจจะไม่จ่ายก็ได้หลังๆอาจจะจ่ายหนักอยู่ก็ได้นะพี่ๆนะมาเรามีของหมุน auto สัก30หมุนไปก่อนนะพี่ๆนะ จะรอดหรือว่าจะร่วงนะจ๊ะฟรีเข้าไหมอ่ะขอเถอะฟรีเข้าสักทีเถอะ ยังไงดอกนี้ปึ้งไม่จ่ายว่ะมา1 บาทยังไงต่อลูกพี่ มาอีกแล้ว5 บาทว่าไงต่อจ้าทีนี้ มาพอให้โอ้โห6 บาทว่าซ่านว่าอยากสีว่าวเด้มาน้อยเกินว่ะ มาน้อยเกินอะมาอีกแล้ว4 บาทว่าไงต่อจ๊ะ48 บาทได้เด้อตัวไว้มาแบบนี้ปึ้งเข้าให้นี่61 บาทแล้วว่ะมา scatter ลงเถอะ ดอกนี้ scatter ลงเถอะขอแหละมับมับนี่ครับฟรีเข้าเลยครับ5 หมุนโอ้โหสุดยอด5 ตัว โอ้โหตอนนี้พูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้วพอดีว่าไม่ค่อยสบายทุกคนอาจจะเป็นหวัดอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะพอดีว่าเป็นหวัดจ้ามา หมุนไปเลย10หมุนโอ้โหดีนะไม่ซื้ออ่ะคิดว่าจะซื้อแล้วเมื่อกี้อ่ะแต่ไหลนอกฟรีเข้าเฉยเลยมา4 บาทว่าไงต่อคูณ2ดอกนี้มาไหมปึ้งเข้าให้มาอีกแล้ว10 บาทว่าไงต่อจ้าทีนี้ดอกนี้มาไหม มาหน่อยก็ดีนะโอ้โหไม่จ่ายว่ะลูกพี่มาพอให้82 บาทถือว่าได้นะ มาจะมาอีกไหมลูกพี่ เปิดเข้าให้นี่แน่ไม่จ่ายมาดีครับ4บาทวางให้ต่อลูกพี่ ดอกนี้คูณ4ปึ้งได้เท่าไหร่จ้าทีนี้โอ้โห98บาทถือว่าสวยเลย ยังไงดอกนี้มาดีครับ2บาทว่าไงต่อจ๋า ว่าไงต่อดอกนี้มาดีครับ3บาทยังไงจะมาอีกไหม ดอกนี้ขอเถอะ9บาทถือว่าได้อยู่แหละนะ มาอีกหน่อยก็ดีนะมาคูณ5ดอกนี้ ปึ้งเข้าให้176บาทว้าว โอ้โหง่วงนอนมาก มา15บาทยังไงต่อลูกพี่ดอกนี้ปึ้งเข้าให้คูณ6มาดีครับมาเข้าให้เท่าไหร่261บาทถือว่าสวย มาอีกแล้วครับ4บาทว่าไงต่อคูณ7ดอกนี้มาดีครับ2บาทยังไงดอกนี้คูณ7คูณ7ปึ้งเข้าให้ดีครับ303บาทถือว่าสวย ก็ถือว่าสวยมา ท้ายพายุแล้วขอเถอะมา2บาทยังไงลูกพี่ นี่แน่คูณ9โอ้โหสุดยอดว่ะปึ้ง325บาทจ้า คือจึ้งว่ะมา50สตางค์ว่าไงต่อลูกพี่ ดอกนี้คูณ10ปึ้งโอ้โหคูณ10มารัวๆ330ถือว่าสวยมาเงินรางวัลรวมนะจ๊ะ262บาทถือว่าได้อยู่แหละเบส10นะพี่ๆนะฟรีเข้าฟรีเข้าอีกแล้วเหรอลูกพี่ เกินไปฟรีเข้าอีกแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่าฟรีเข้าอ่ะลูกพี่ นี่แน่มาอีกแล้ว4บาทว่าไงต่อจ๊ะ มาลงเถอะขอเถอะนี่แน่นี่แน่ฟรีเข้าอ่ะนี่5บาท ดีนะที่ไม่ซื้ออ่ะไหลนอกฟรีเข้าเฉย แล้วได้กำไรซะด้วยมา8หมุนจ้า มาเริ่มเลยละกันนะพี่ๆนะไม่รีรอจ้ะ นี่แน่มา7บาทสวยเต็มกระดานหน่อยดี ไม่จ่ายแล้ว ดอกนี้10มา5บาทคูณ2ว่าไงต่อจ๊ะ ปึ้งนี่แน่9บาทคูณ3มาเถอะคูณ2อยู่ นี่แน่25บาทสวยตัวไว้ลงอีก ลงอีกครับนี่แน่16บาทได้ เต็มกระดานหน่อยได้ไหมอ่ะ มาอีกแล้ว10บาทว่าไงต่อจ๊ะ บวกเพิ่มอีกแล้วนะบวกเพิ่มอีก1หมุนแล้วนะคูณ2ไปเลย ปึ้งเข้าให้122บาทถือว่าสวยบวกเพิ่มไปอีกแล้วนะพี่ๆนะ มาอีกแล้ว12บาทว่าไงต่อดอกนี้ตัวไว้ลง ตัว10นี่แน่ตัวเจด้วยโอ้โห12บาทถือว่าสวยตัวไว้ลงอีกแล้วตัวเอ นี่แน่นี่แน่ตัว9มา ตัวเอมาไหมอะตัวเอมาดิครับ15บาทสวยมาน้อยแต่ก็ยังมานะพี่ๆนะ ถือว่าได้แหละมาคูณ4ดอกนี้ปึ้งเข้าให้290บาทสวย แต่ละดอกบอกไม่เป็นนะจ๊ะใจดีทุกดอกแจกหนักทุกดอกนะใครที่สนใจก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสาวเว็บดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะมาอีกแล้ว21บาทวางให้ต่อจ้าทีนี้ นี่แน่15บาทคูณ5มาไหม คูณ5จะมาไหมจ๊ะดอกนี้มาดิครับ24บาทวางให้ต่อจ้า มาอีกแล้ว1 บาทว่าไง ต่อ10ลงนี่แน่8 บาทจ้ามาน้อยแต่ก็มานะมาทุกดอกนะ นี่แน่3 บาทดอกนี้สวยแน่นอนคูณ5ปึ้งเข้าให้ ปึ้ง674 บาทโอ้โหจึ้ง จึ้งมากแม่ยังไงดอกนี้ไม่จ่ายมาดิ5 บาทคูณ7โอ้โหโคตรสวย มา50 สตางค์ มาน้อยแต่ก็ยังดีแหละที่มาอยู่นะคูณ7ปึ้ง716 บาทว้าว โอ้โหบอกไม่เป็นบอกเลย50 สตางค์ยังไงต่อทีนี้ มาดิครับ10 บาทว่าไงต่อคูณ8ดอกนี้ไม่ธรรมดาคูณ8ครับ มาเข้าให้ทีนี้800 บาทโอ้โหจึ้งว่ะ บอกเลยมีแต่กำไรนะจ๊ะพี่ๆจ๋าไม่มีกำหมัดนะเว็บดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะจ๊ะพี่ๆคนไหนที่สนใจก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะปึ้งโอ้โห798 บาทคือสวยอะ สวยอะบอกไม่เป็นนะจ๊ะแจกหนักทุกดอกนะทุกคนนะมาอีกแล้ว3 บาทว่าไงต่ออย่าบอกนะว่าฟรีเข้าอีกอะปึ้งไม่จ่ายแล้ววะ ไม่จ่ายแล้ว โอ้โหเราก็ได้กำไรมาเยอะแล้วนะพี่ๆนะก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะพี่ๆนะขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ
เล่นสกาเนอเนอเนียงเนอมือบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกกขาขาวยาวมันลงไปเดอเดอเนียงเดอกกขาขาวยาวมันลงไป